สวัสดีค่ะ CPG Professional วันนี้เราจะมา Open Box เครื่องพ่นยา3สูบนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Diamond ก็คือตาเพชรนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด6คูณรุ่น TS-22AG ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ภายในกล่องนะคะจะมีสายดูดให้ มีมูเล่ให้ค่ะ แล้วก็จะมีสายน้ำย้อนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวสีน้ำเงิน ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบหม้อลมค่ะ
2 in 1
เป็นระบบ 2 in 1 นะคะ ตัวนี้จะมีกรองให้พร้อมนะคะ แล้วจะมีข้อต่อ แล้วก็จะมี
ชุดซ่อม
น็อต แล้วก็จะมีชุดสวิตช์ให้นะคะ
ซ่อม ชุดซ่อม
ชุดซ่อมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกอบนะคะ อันนี้เป็นมูเล่นะคะที่แถมมาให้กับตัวเครื่องเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ภายในกล่องค่ะ
รุ่นเบอร์13เนาะ ก่อนการใช้งานต้องเติมน้ำมันด้วย ไม่ต้องแล้ว
ตัวนี้นะคะก่อนการใช้งานนะคะ ต้องเติมน้ำมันเครื่องนะคะ เพื่อที่ จะไม่ให้เครื่องเกิดอาการพังหรือ บีบตัวนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ ใส่ไปในช่องที่กำลังใส่อยู่นะคะ เวลาใส่นะคะก็เยอะพอสมควรค่ะ
มันจะมีให้ดูข้างด้านหลัง
มันจะมีให้ดูอยู่ทางด้านหลังนะคะ
โอเค
ก็คือ ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ
ตามมองน้ำมัน
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตาแมวนะคะ
ให้ใส่อยู่ระดับนี้
ใส่อยู่ในระดับครึ่งของวงกลมนะคะ ที่ชี้อยู่ค่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องพ่นยา3สูบนะคะ ของ
ย้ำตัวไหม
อันนี้ของเพชรนะคะ ตัวนี้จะเป็น6คูณรุ่น TS22AG ค่ะ เราจะมาดูการใช้งานเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
คู่ข้างนี้
เรามาฉีดให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น ปั๊ม6ขุนนะคะ
เลือกนี้ เลือกไปดู3 กิโล และเข้าโล
อันนี้นะคะจะเป็นการปรับหม้อลมนะคะ ตัวนี้ปั๊มแรงมากนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับหม้อลมได้นะคะ เพื่อเร่งนะคะ
ทางรถเลยแหละ
ทาง CPG Professional เราขอขอบคุณค่ะ